พอดีมีงานซ่อมกล้องนะครับ เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็ สำคัญก็เลยมาเล่าสู่ฟังนะครับ ก็คือกล้องตัวนี้เป็นด้าหัวนะครับ เป็น เอช ดี ซี วี ไอ สองล้านพิกเซลนะครับ อาการเสียคือภาพ มันมาให้หายนะครับ ก็เช็คดูแล้วก็คือ แจ็คตัวนี้นะครับ มันถูกบีบอัดอยู่ในกล่องพักพักสายแล้วมันหักตรงนี้นะครับ พอเราโยกทีก็ติดทีนะครับ แต่ว่ากล้องไม่เสียนะครับ เป็นภาพสีปกติ แต่ว่าที่เห็นบนหน้าจอคือผมเอา ดี วี อาร์ ที่เป็น เอ เอช ดี มาต่อนะครับ ภาพเลยเป็นขาวขาวดำนะครับ ทีนี้ผมก็รู้แล้วว่าแจ็คตัวนี้เสียนะครับ หัว BNC ของกล้องเสีย ผมก็ทำการตัดต่อครับ แล้วก็ไปหากล้องกล้องเก่านะครับ ซึ่งมันพังจริงๆนะฮะ ก็เอาหัวของผมมันมานะครับ สลับกัน ตัดหัว BNC มามาใส่กับกล้องของด้าหัวตัวนี้นะครับ ก็บัดกรีให้เรียบร้อยพันเทปกันช็อต แล้วเสียบกับตัวเครื่องดูนะครับ จะลองถอดสายออกแล้วลอง ให้ดูไอคอนที่ บนหน้าจอนะครับ ถอดออกแล้วเสียบใหม่ มันเป็นนี่ฮะ เอ เอช ดี ไหมฮะ เสียบกลับเข้าไป เป็นภาพขาวดำนะฮะ พรุ่งนี้จะเอาตัวกล้องที่ซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยไปติดตั้งกับเครื่องที่เป็น ซี วี ไอ ของด้านหัวนะครับ ว่าภาพจะขึ้นไหมนะครับ ก็ทำให้ดูว่าเราสามารถซ่อมได้ครับ อาการพวกนี้นะครับ ไม่ต้องทิ้งให้เป็นขยะนะครับ แก้ไขได้ครับ เครื่องมือก็มีแค่หัวแรงกับคัตเตอร์คีมตัดครับผม อันนี้ก็คือตัวที่พังไปนะครับนี่ หัก ติดติดตั้งยัดไปในกล่องแล้วหักนะครับ โอเคเป็นกล้องตัวที่สองนะครับ กล้องอันนี้คือ อาการเสียคือน้ำเข้ากล่องนะครับทำให้ หัว BNC เนี่ยช็อต เอ่อเป็นสนิมครับ แล้วก็หักเปื่อยกรอบไปเลยครับ แต่กล้องยังดีอยู่นะฮะ เราจะตัดเราจะหาหัว BNC ตัวเมียเนี่ย มาแทนตัวนี้นะครับ แล้วก็บัดบัดกรีดูว่า เอ่อจะรู้ว่าทดสอบภาพมันยังขึ้นอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ก่อนที่จะแกะมาเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นที่หัวพังนี่แหละครับ มันเลยไม่มีภาพนะครับโอเค ส่วนอะไรที่เราเอามาเป็นตัว เปลี่ยนก็คือว่าผมเจอกล้องตัวนี้ตัวหนึ่งครับ อันนี้ก็พังละ เสียบสายเสียบไฟก็ไม่ขึ้นนะฮะ แต่ว่าไฟยังมีอยู่ไหมฮะ อินฟราเรดติดอยู่ แต่ว่าภาพไม่ติดละ ก็ตีว่าเป็นกล้องพังจะเอาอะไร ตัดตรงหัวมาใช้งานนะฮะ ตอนนี้ก็ตัด หัว BNC ที่พังออกแล้วนะครับ แล้วก็หัวใหม่ที่มาจากกล้องตัวที่เสียนะครับ แต่หัวยังดีอยู่ ก็ปอกมาจะเจอสาย ดำเป็นลบนะครับ เหลืองเป็น เอ่อเป็นสัญญาณนะครับผม เรียกว่าอะไรดี เป็นวิดีโอนะฮะ เหลืองเป็นวิดีโอ ดำเป็น ground แล้วกันนะครับผม ตัวกล้อง ที่ยังดีอยู่ก็เหลืองก็เป็น วิดีโอครับ ส่วน shield เนี่ยก็เป็นก็เป็น ground นะครับผม ก็คือเราจะต่อ ดำไปเข้า shield นะครับ แล้วก็เหลืองไปเข้าเหลือง เจ้าบัตรกีแล้วก็ test กันครับผม เริ่มจากบัดกรีสายวิดีโอก่อนนะครับนี่เดี๋ยวเราจะ พันเทปแล้วก็บัดกรีสายที่เป็น กราวนะครับ ก็บัดกรีสายกราวนะครับ ส่วนสายสัญญาณก็พันท่อหด พันเทปไปแล้วครับกันกันช็อตอ่ะ หลุดโฟกัสนะเดี๋ยวจะใส่ท่อ สีเหลืองนี่นะครับ หุ้มกันช็อตอีกชั้นหนึ่งครับ หลังจากที่เราบัดกรีเส้นกราวแล้วก็ทำการ ใส่ท่อ พันท่อให้เรียบร้อยครับกันช็อตนะฮะ ก็ทดสอบกล้องเห็นไหมฮะกล้องติดแล้วครับนี่ ก็ทำให้ดูว่า อาการพวกนี้เราก็สามารถซ่อมได้ครับผมไม่ต้องทิ้งให้เป็นขยะ อิเล็กทรอนิกส์ครับ ของเดิม หัวที่เสียไปก็ทิ้งไปครับนี่อยู่นี่ครับ นี่ครับ หัวที่หักที่พังเพราะน้ำเข้าเป็นสนิมก็ ทิ้งไปครับแล้วก็ ตัด หัว BNC จากกล้องตัวอื่น มาใส่แทนนะครับซ่อมแบบง่ายๆครับผมเรียบร้อยครับ ตรงนี้วันนี้ก็สามารถซ่อมกล้องได้สองตัวนะครับผม อ่าก็ กล้องที่ น้ำเข้านะครับ ก็เข้าน้ำเข้ากล่องทำให้หัว BNC มันเป็นสนิมมันก็เลยหมุนไม่ออกแล้วอันนี้คือล็อกตายแล้วครับนี่ดูคราบสนิมเปลี่ยนบาลานซ์ใหม่
อืม
แล้วก็ตัดต่อ เอาเอ่อตัวตัวเมียจากกล้องอื่นที่เสียนะครับมาใส่แทนตัวนี้นะครับก็ ไม่ต้องเปลี่ยนกล้องใหม่ครับแค่เปลี่ยนอุปกรณ์ พวกสายพวกหัวอย่างเดียวครับกล้องใช้ได้อยู่เดี๋ยวก็เอาซิลิโคนยิงกันน้ำก่อนปิดบล็อกแล้วก็เอาซิลิโคนยิงกันน้ำไว้นะครับเก็บสายให้เรียบร้อยเรียบร้อยครับซ่อมกล้องนะครับให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วก็ ปิดกล่องส่งงานครับผม มุมนี้เลย